รอใช่ไหม รอใช่ไหมโอ้ย เอายังไงล่ะจากภาพจอมังก็มังก็ รอใช่ไหมเออ ปรับเดือเก้าเก้าเดือก็ รอใช่ไหม เอารอเนี่ยฮะเดี๋ยวหมดที่เราต้องต้องชิงต้องเชียร์อยู่เลยต้องเชียร์ตัวเรารอใช่ไหมฮะ
Double kill.
เออรอฟามิโก้รอเชียร์เอาจริงๆนะฮะ เตะน้องเชียร์เตะสีนะเตะต่อเราเนี่ยเออ มีตรงน้อยลงไปตัวนี้ฮะ รอเชียร์เลย รอเนี่ยฮะฉันเราฉันสี่หนึ่งนี้เอาตันโทนี่โอ้ยต่อต่อก็เราตัวแล้วเตะฮะดาวไปนะฮะเอ็งไม่ควรมีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้วใช่แล้วนะฮะแก้ไป
Double kill.
โอเคโอเคห้องกดไปเลยทีเดียวนะฮะ ตกลงไปเลยทีเดียว ไปดูเอาละกันนะน้องๆว่าผายจะตึงกว่าอ๋อทีมกองกำพันก็มั่ว พี พี คิว ตัวตึงเลยอ่ะเดี๋ยว พี เอ็น มอง พี เอ็น มอง พี เอ็น มองโซ่นะเออที่หนังมาจะเทียบ พี เอ็น มองโซ่ไปทำไมฮะ แล้วก็อีกคนเป็นทางด้านของพี่ดาวนั่นเองนะอีกคนเป็นทางทางด้านของฟามิโก้ พี่ดาวก็ไปเลยนะพี่พี่ดาวออกไปเลยนะ ไอ้ต่อยพีเอ็นจะมึงเออพีเอ็นนะพีเอ็นเจอแล้วน้องพี่ดาวนะพี่ดาวนะเอายังไงล่ะ เฮ้ย พี่ดาวนะ พี่ดาวเชี่ยอ๋อใช่ไหมฮะโอ้โหพี่ดาวยังไงโอ้โหพี่ดาวดาวไปเลยทีเดียวนะ เฮ้ย มึงก็ดาวไปดิฮะฟามิโก้ว่าจังใดเอ้าฟามิโก้ทำอะไรล่ะ มาจะเอาเงินเก่านอกซะนะ
First blood.
เฮ้ย เออหยังล่ะ มึงตึงเหรอฮะ แล้วมึงเก่งเหรออ้าวฟามิโก้ทำอะไรอยู่ตรงนี้ฮะ เฮ้ย แล้วมึงทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะออกมานะฮะไอ้น้อง เดี๋ยวกูส่งตึงให้ดูได้ ว่าจังสั้นนะ เอ้าไอ้โนโยจ่าเตี่ยวมา ไม่เล่นกระบอกดิ เล่นกระบอกดีๆว่าไม่เล่นนะฮะ โอ้เต้นออกไปห้องน้ำตลอนะฮะ เดี๋ยวดูพี่ดาวก่อนไปเลยทีเดียวนะพี่ดาวนะเอายังไงนะโซตึงให้ดูโซตึงเนี่ยฮะ ทำไมไม่ตึงเหมือนในคลิปเลยโอ้โห พี่ดาวไม่ตึงเหมือนในคลิปเลยนะฮะเอา ยังไงล่ะ เอาไอ้เดี๋ยวยังตึงวะมองท่อนะฮะบ้าน ไปเลยทีเดียวฟามิโก้ก็ยืนซะนะฮะฟามิโก้ออกแล้วนะมันย้านแล้วนะฮะตอนนี้เขาแต่ว่าอ้าวฮะ เราเทียบพี่ดาวว่าจังไงล่ะร้อยตุกต่อใช่ไหมเอาดีๆรอใช่ไหม โอ้ยเฮ้ยอย่างละลิ้นไม่ออกแล้วนะรอเชียเอ้ยรอเนี่ย เอ้ยตัดรอเนี่ยฮะอย่าง เอารอเนี่ยแล้วชิมาชิตัวอะไรหรอเออ ว้าวพี่ดาวก็โดนพูดลงไปหน่อยนะฮะพี่ดาวนะ
First blood.
หนึ่งหนึ่งสองนะฮะสักสักมาหนึ่งหนึ่งสองนะฮะโดนนะ รอใช่ไหม โอ้ยโอ้ย เล่นอย่างนี้มัน รอใช่ไหมโอ้ยตัวตึงแจกไปเลยทีเดียวนะกมที่สองมาแล้วนะฮะ
Double kill.
มาเลยฮะเอาไอ้โนเออฟามิโก้ตัวเหรอใช่ไหมฮะ เอาดีๆดิฮะเว้ยเดี๋ยวกูจะเอาให้ดูเดี๋ยวกูจะเอาให้ดูเอาไอ้โนจ่าเที่ยฮะ ไปไหนตัวตัวไหนตัวเต่าเหรอ พี่ดาวไปเลยทั้งหลังนะพี่ดาวอ้อขวาไปนะฮะ เจอแล้วนะงับไปนะไม่โดนรอใช่ไหม โอ้โหว่ายังไงตัวตึงล่ะ เอาตัวตึงไปเจอพี่ดาวดิฮะพี่ดาวมาทางนี้แล้วเอา เออ มานี่ดิเดี๋ยวกูจัดให้ มาเดี๋ยวกูจัดให้พี่ดาวเออไม่ใช่ มาเดี๋ยวกูจัดให้เลยงับไป พี่ดาวเก็บนะฮะพี่พี่พีเอ็นล้มไปเลยทีเดียวนะ เอาท้าถ่ายแล้วกันนะเนาะไหนนะตัวตึงเจอแล้วนะหนึ่งสองไปนะรอใช่ไหมฮะสังหารนะโอ้โห
First blood.
เออ เอายังไงล่ะ เกมที่เกมที่เกมที่สี่เริ่มแล้วนะเออเกมที่เปล่าปีเกียร์แล้วนะคะแนนสองหนึ่งไปนะทางด้านของ พี พี คิว ตัวตึงไล่ไปอ๋อคะแนนนะเอ้าอีตุชิมูชัสซีตุชิมูชัสเราวะ ดูเอาละกันเอ้าไอ้ดาวว่ายังไงล่ะเปิดไปวิซีหนาก็ชิมาชิเจ้านะน้องเชื่อ เออจ้าตามไปบอกก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปเดี๋ยวค่อยออกออกไป เอาฟามิโก้นะ โอ้โหฟามิโก้เก็บโลไปเลยทีเดียวนะ
First blood.
เฮ้ยยิงหัวล่ะ เอาละรอใช่ไหม รอใช่ไหมโอ้ยตึงเหรอฮะ ใจเย็นๆดอกน้องก็ตึงฮะอยากเจอห้าวก็มานะ อยากเจอห้าวก็มาดิครับ เจอห้าวก็มาดิครับ เดี๋ยวพีเอ็นมองดีเอ็นพีเอ็นมองซ่อตัวตึง เออ เอายังไงล่ะจากผ้าจงมังก่อมังก่อรอใช่ไหมเออ เราจะก้าวจ่าดึกก็ รอเชื่อ เอาเราเนี่ยฮะกูก็เรียกเราก็ชิไอ้ชอบเชียร์เลยเราเชียร์ตัวเรารอใช่ไหมเออ
Double kill.
แทงล้อกูฟามิโก้เหมือนเราชี้ยอดโดนดีเกียเราล้วนในจุดที่ต้องป้องจากกูชอบมาตัวเลยเปิดโปรแล้วมันเปิดโปรแล้วใช่แล้วนะมันเปิดโปรแล้วนะฮะ อืม เอาไงล่ะ ออกมาเลยฮะตรงไหนรอเชื่อโอ้โหตัวตึงนะตัวไปหนาตัวชิมาชิจ้านะนี่ตัวตัวพี่ดาวนะ ตัวตึงจับกับพี่ดาวไปเลยทีเดียวนะ ออกมาก็ตายโอ้โหไม่ตายนะรอเชื่อหัวเด้งเทือนไปเลยทีเดียวฟามิโก้มาจากไหนรอเชื่อ โอ้โห มาเลยฮะ ตรงไหนแล้วตรงไหนแล้ว อ้าวไอ้นั่นตัวที่เราตัวพันยานะโอ้โหพันยาก่อนเดี๋ยว น้องพันยาแล้วค่อยออกไปนะออกไป แล้วเฮ้ยไม่ตายเลยไม่ใช่ออกไปไม่ได้นะฮะยังไงล่ะโดนแล้วนะฮะโอ้ยแต่ว่าไม่ตาย ไอ้น้องฟาร์มก็น้องเชื่อเอาจริงๆนะฮะ ได้น้องเชื่อเต้นสิฮะเขาเต้นต่อแล้วเนี่ยเห็นเหรอ นี่จะต้องน้อยโดนไปตัวเลยฮะ โอ้ย บอกเลยเห็นกูจ้าตรงนี้เจ๊กูเจ๊เก็บโลโลเชื่อ ฟาร์มก็เอายังไงอะเต่าฉันแล้วโลเออ
First blood.
ไปนะหัวแดงเชื่อนเลยทีเดียวฟามิโก้แก่ไปนะ โอ้ยไอ้ปฏิทินฮะโอ้ปีศาจเย็นเช่นตกปีศาจเย็นเช่นตกไปนะจีโร่นะฮะเฮ้ยเขาเตือนเลยรอเชื่อจีเจ้านะพี่ดาวมาจังไงล่ะ ออกมาเนี่ย เอาสังหารนะสังหารสังหารนะฮะค่อยๆดี อ้าวเอาหัวเอาหัวเอาหัวสังหารไม่เอานะฮะ ออกมานะฮะ เต่าเรานะฮะหัวเด็กเรียบลงเลยฟามิโก้เก็บไปนะฮะน้องเชื่อต่อน้องตัวนะฮะเห็นเราคะแนนออฟล็อกไปเลยทีเดียวนะฮะ
Double kill.
เอ้ย 我中น้องที่หู中也过来了，就看说话事业的呢，反正มีฟ้าเลย是咋的？后来你那是我今年是怎么那苦啊？นะเอาพีเอ็นโดดไปโดดไปตั้งนะ โอ้โหเจอฟามิโก้กดไปใช่ไหมเด้งหัวแดงหัวแดงนะ เฮ้ยเฮ้ยทางไหนล่ะออกมาเนี่ยพี่ดาวเอายังไงล่ะโอ้โห รู้เลยครับผู้เจ็บเจ็บนะกดไป ยกล้างมา ใครจะมาอีกหัวแดงเชือดไปแต่ว่าไม่ตายนะ เอาเจอแล้วมาแล้วนะ ออกมาออกมาออกมาดิฮะพี่ดาวว่าจังไงนะพี่ดาวก็เกือบตายแล้วนะพี่ดาวหัวหลุดไปแล้วนะ ออกมาดิ น้องเชี่ยน้องเชี่ยปล่อยมาชิเจ้านะ เฮ้ยจับภาพมันต้องสนุกแล้วใช่ไหมโดนดาวไปเลยทีเดียวนะ ชัวพีเอ็นนี่เลยเหรอใช่ไหมโอ้โห
First blood.
โดนไปเลยทีเดียวคะแนนสองห้าไปแล้วนะแบบชิวๆนะ โอ้โหอุตส่าห์โต้คะแนนสองไปให้ก่อนเลย อุตส่าห์โต้คะแนนสองไปให้ก่อนเลยไม่เอาเรื่องเลยป่ะโอ้เฮ้ย แล้วอีหยังล่ะไม่เอาเรื่องเลยอุตส่าห์โต้คะแนนให้ก่อน เฮ้ย เอาดีๆดิไอ้น้อง เอาดีๆนะ ทำไมไม่เอาเรื่องเลย ตรงไหนล่ะตรงไหนล่ะ จับภาพจับภาพจับภาพทางด้านของพี่ดาวก่อนนะฮะ อืม เอาเลยนะพี่ดาวเจอแล้วนะเจอเจ้าตัวตึงนะ กดไปนะฮะไม่โดนออกมาแล้วก็โดนไม่โดนอีกนะฮะน้องเชยปั้นอ๋อฮะ โอ้โหชีเจ้านะฟามิโก้ว่าจังไรล่ะน้องเชย เอาเลยนะฉันเราฉันสี่ลูกนี้เอาตันโทเลี้ยวต่อต่อก็เราตัวนะตีนะดาวไปนะ ให้ดาวเอายังไงล่ะเฮ้ยโอ้โหพี่ดาวก็ดาวไปเลยทีเดียวนะฮะ
First blood.
ซัดก่อนนะ เดี๋ยวกูไปช่วยแล้วกันนะ ลองโซ่กูแกะไปไล่อีหัวนะฮะ เอ้ย เอายังไงล่ะจังหวะนี้นะฮะหนึ่งหนึ่งไปแล้วนะฮะ เหลือหนึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่ง ฟามิโก้เอายังไงเอาอะไรก่อนนะ เอ้ยชิต้องเนาะเชียตาย ออกมาเนี่ย ไม่ควรมีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้วเองไม่ควรมีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้วใช่แล้วนะฮะแกะไป
Double kill.
เองไม่ควรมีชีวิตอยู่ในโลกนี้แล้ว โอ้โห เอ็ดท่าเสาใจไปเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ย จังหวะจังหวะนี่นะฮะ อาจ้า อาจ้า ตัวหมูตัวหลังฮะตัวเราชอบแต่นอกเหรอ เอายังไงรอเชื่อ ดาวกูกดไปเล่นนะฮะเล่นเจ้าตัวตึงนะพี่ดาวนะ เอ้ย รอรอเต่าโลกแล้วนะตัวตึงนี่มันจะรอเชื่อแต่ฉันมันเจ้า รอเชื่อ เอ้ยรอเชื่อจิตเจ้ารอนี่รอฟามิโก้กันนี่ฮะฮันนี่เจ้าเราซื้อ ต่อรอนี่ฮะโอ้โหดีโอ้โหดีจิตเต้าลิงทำไรยังไงหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งจังไรนะเอาเลยหลังดิหลัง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 รอเชื่อแก้ไปข้างหลัง ปั้มโอ้โหไม่โดนนะฮะ เอายังไงล่ะอ้าวช่วยไม่ได้นะ ไม่ใช่ไม่อยากช่วยเอ้าพี่ดาวก็ดาวไปเนี่ยนะจะฟาดเจ้าฟามิโก้ไปเลยทีเดียวนะเอาพี่ดาว
First blood.
เอาอีหยังล่ะพี่ดาวพี่ดาวดาวใช่ไหม เอ้ยเอาจริงเนี่ยฮะไม่อยากเอาจริงเลยเหรอฮะออกมาเลยฮะรอเชื่อ รอเชื่อเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูพี่ชาย น้องชายเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวกูจัดให้นะพี่ดาว เดี๋ยวกูแก้แค้นให้ละกันนะฮะแก้แค้นให้มึงละกันออกมาเลยฮะรอเชื่อรอเชื่อเอ้ยขอตือแต่ฉันดาวลงเลยรอเชื่อเจ้าโอ้ยตั้งไอ้บอลเจ๋งเกิดได้ชิมาเจอตั้งบอลเก่งเกิดได้ชิมาตัวเก่งเกิดเที่ยวเอ้ยเอ้ยขอตือเลยโซ่โดดีดีเข้ามาเอารอดีตั้งไอ้บอลหนอกเชียร์ตายรอตาย โอ้โห รอเชีย ขอตือเชียร์รอเชียร์โอ้ยจิตเจ้าเลยโอ้ปลอนะปลอเล่งปลอเช็คเจ๊งปลอเช็คเจ๊งเลยจิตเจ้าเลยโอ้ยขอตือเลย เอารอนี่ฮะตัวตึงเหรอฮะ ตัวตึงเหรอเฮ้ยไม่โดนไม่โดนนะ ใจเย็นใจเย็นไอ้น้องนี่นะนี่ไงนี่ไงรอโอ้
Double kill.
โดนไปเลยทีเดียวนะฮะคะแนนสามหกไปเลยทีเดียวเฮ้ย อืม ฟาเมโก้ จอฟลานอะไรอ่ะ ฟาเมโก้พี่ดาวเจออีกแล้วนะฮะ ตรงไหนแล้วล่ะรอเชื่อ เฮ้ยเฮ้ยปั๊มอ้าวดาวไปโอนเต้กี้ตุ้งเจ้าหาวแล้วนะ ฟามิโก้ว่าจังไงล่ะคะแนนที่หกตาแล้วนะอันนี้คะแนนที่สามเฮ้ยผมโซ่เล่นซะนะถ้านะ กันแล้วนะ ปัง ดาวเดียวปังดาวเดียวโอ้เดียวโอ้
First blood.
ย เราเชื่อโอ้ยเจ้าละตัวละตัวเลย
Double kill.
ตัวละฮะ โอ้ย แก้หัวไปเลยทีเดียวนะ ไม่อยากจะพูดเลยชิสาหายเลยนะ เฮ้ย ชิสาหายเลยนะ ทางเป็นตึงว่ะ ทางเป็นตึงนะ แล้วก็ทำเป็นตึงนะเอ้ยอย่างนี้เหรอฮะมาเล่นกับกูอย่างนี้เหรอโอ้พี่ดาวกูดาวไปนะเอ้ย พี่ดาวดาวไปเลยทีเดียวฟามิโก้หามึงนั่งสองนะ ยังไงล่ะนั่งสองฮะ
First blood.
ก็ออกมาเดียวปั๊บอ่ะฮะ ตายนะฟามิโก้ หัวหลุดไปแล้วเออ ใช่แล้วนะหัวหลุดไปแล้ว ให้ปัญญาก่อนเนี่ยใจเย็นๆเดี๋ยวกูมาหามึงหนึ่งสองนะเดี๋ยวกูมาหามึงหนึ่งสองเดี๋ยวมานะสองก็มา สองก็มานะเอาหัวที่นั่งไป ว่ายังไงล่ะโดนหลังมานะหัวที่นั่งแก็บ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 งานแก็บงานเอาอีหยังโดนไปแล้วอีกคนแต่ว่าไม่ตายนะฮะไอ้ตั้มเอาสองคนมาเรียงเดียวสองคนมาเรียงเรียงเดียว อีต้องเสียต่อยแล้วนะฮะ ขอตื่นกูนอนแล้วฮะ ตื่นนอนแล้ว ตื่นชัดตื่น ชัดตื่นตื่นแล้วเนี่ยตื่นแล้วเนี่ยจิตใจโอ้ยชัดไปชัดดาวแล้วมั่วตามตัวโอ้โหโดนทั้งหลังมานะ
Double kill.
คะแนนซี่เจ็ดไปเลยนะ ตึงเหรอฮะพี่ดาวนะพี่ดาวทำเหมือนตึงไงไม่เหมือนในคลิปเลย อย่างแหละต้องเคเสื้อ ฮ่ายา หมอตื้อแล้วนะฮะต้องเคเสื้อ เอาแล้วนะมาจุดเรานะ ไอ้ตัวเราเนาะดาวไปตัวเราเนี่ยอ๋อกูดาวเพื่อน มาช่วยกูหน่อยนะยังเหลือนั่งๆไปนะเอาไอ้น้องจะฮอเดี๋ยวต้องไปนอนเที่ยวเอ้ยเพื่อน ขอโทษละกันนะ ขอโทษจบไปเดี๋ยวพี่ดาวพี่ดาวว่าจังใดล่ะ พี่ดาวฮะมาหลังแล้ว
First blood.
รอเชื่อโอ้โหกูตั้งไอ้วอลแบบพิ้วๆไปหนึ่งสเต็ปมาแล้วนะสเต็ปที่สองแล้วก็ยิงแล้วก็ตั้งไอ้วอลมาอย่างละทั้งหลังอีก นี่ สองมางานนะอ้าวยิงใจละรอเชื่อหัวเน็ตล่วงไปแล้วจะมาจิตตัว อ้าวโย
Double kill.
สามหานะ คะแนนจบสากลจบไปที่สี่แปดไปเลยทีเดียวออกหนึ่งสามหารนะ โอ้ยแล้วก็ฟามิโก้ จอนฟลันน้อหนึ่งเลยเหรอกู้ไลย่อคะแนนย่ออ่ะกู้ไลเก้าคิวนะพี่ดาวไลเราเจ็ดคิวจัดไปเนาะ พี พี คิว ตัวตึงก็ไลเราย่อ เอ่อ จี คิว อ๋อ พี เอ็น นี่เราย่อเปล่าคิวนะ โอเคนะย่ออย่างนี้เองละกันนะน้องๆมันก็อย่างนี้นะ อ่าชีสาหายนะย่อ Vim yog hais tias à yeah โอ้ hais txog qhov twg kuj yeej twg na, tab sis mas tsis pes tsawg na yom. Yog li ntawd lawm kuj tsom kas pais li no yom, game no na ua tsaug ntau rau nej cov noog los pab saib thiab. Yog leej twg xav caw no los kuj caw tau na, thaum TikTok ไรเส้นกู้เดี๋ยวจัดให้เลยทีเดียวนะ โอเค ua tsaug ntau los sib ntsib dua na yom.